ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ใบแรกนะคะ เจ็ดดาบหมายถึงสิ่งที่ปิดบังนะคะ สิ่งที่จักรวาลเนี่ยปิดไว้ยังไม่ได้เปิดออกมาให้ใครรู้นะคะกำลังจะเปิดและกำลังจะบอกให้แปดถ้วยเนี่ยนะคะ จะหมายถึง สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ผ่านไปค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่อยาก เดินจากไปนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ การจากลาบางครั้งมันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยได้ไปเจอกับทางอื่นๆที่ดีกว่านะคะหาความสุข ความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ คุณเนี่ย จะต้องร่ำรวยค่ะในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีคนอุปถัมภ์นะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ จักรวาลก็มองเห็นค่ะ สิ่งที่คุณได้สูญเสียไปเนี่ย คุณจะได้รับกลับมาค่ะ ไพ่ Page of Pentacles นะคะ คือไพ่เด็กถือเหรียญนะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ สุดท้ายแล้วนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะได้พบกับสิ่งที่ดี รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยหมายถึงความเจริญก้าวหน้านะคะ ในอาชีพในธุรกิจนะคะ จะบอกว่าถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยจากที่เคยผิดหวังมาก่อน คุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะ เป็นช่วงของการเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเหนื่อยคุณท้อนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่ายังมีทางออกเสมอ ทุกปัญหามีทางแก้เสมอค่ะ เนี่ยค่ะไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ อาจจะได้งานใหม่ได้ธุรกิจใหม่ หรือได้พบกับ ผู้คนใหม่ๆ The Sun สุดยอดเลยค่ะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ จากนี้ไปนะคะ ฟ้าหลังฝนค่ะ จากที่คุณเคยผิดหวัง เคยเสียใจ เคยผิดพลาดบางเรื่องนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการธุรกิจ จากนี้ไปนะคะ ฟ้าเปิดแล้วค่ะ คุณจะพบแสงสว่างนะคะ คุณจะพบกับความรุ่งเรืองนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับสวรรค์ประทานพรให้คุณได้พบกับทางออกที่ดีในชีวิต ได้พบกับความสำเร็จอันใกล้นี้เลยนะคะ ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณเลยค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ